สวัสดีอีหนู จะบอกเออว้ายโดนโดนซอมบี้ไม่เอาซอมบี้เรา สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับบุ๋มเองนะคะ ในช่อง Swiftie Craftmer กันเนาะวันนี้แล้วก็กลับมาสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดกันนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยทำไมวันนี้มาเปิดเปิดคลิปบนเรือก็คือ บุ๋มพยายามหาทางกลับมานะคะ จากทางที่เราไปพยายามหาไบโอมที่มันมีสลามนั่นเองนะคะ ซึ่งมันไกลมากทุกคน ทีแรกเรามีม้านะ แต่ว่าเราไม่สามารถพาม้ามาด้วยเนื่องจากมันอยู่คนละเกาะนะคะ แล้วมันแบบว่ามันข้ามน้ำไม่ลำบากมากเลยทุกคน อืม ก็เลยไม่ได้พามันกลับมาด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เรารีบกลับมานอนกันเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้บุ๋มก็มีโปรเจกต์ที่ทำเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันแล้วกันเนาะ ขอไปนอนก่อนนะคะสักครู่ โอเค ตื่นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะไปผจญภัยต่อ ซึ่งสิ่งที่บุ๋มจะทำในวันนี้ก็คือ มีน้องคนหนึ่งเขา request มาว่าทำไมไม่ทำโต๊ะปรุงยาสักทีนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าไม่ได้แล้วค่ะทุกคน เราจะต้องทำแล้วแหละ ตอนนี้เดี๋ยวขอเตรียมอาหารเตรียมอะไรให้พร้อมก่อนแล้วเราจะไปเอ่อ Nether กันนะคะทุกคน ซึ่งจำได้ว่าบุ๋มเคยไปตะลุยปราสาท Nether มาแล้วนะคะ แต่ว่าไปหรือยังวะ น่าจะไปแล้วนะคะใน อี พี ไหนแหละจำไม่ได้ แต่ว่าแบบว่าเรา เราไม่ได้เอาไอ้นั่นกลับมาด้วยอะไอ้ที่มันเป็นแท่งไฟอะค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บของนิดนึงนะคะ เราต้องทำดาบใช่ไหมคะทุกคน มีใครหลายคนบอกยังไม่ทำดาบเลย โอเค เดี๋ยวเราทำดาบแล้วก็ไปตะลุยกันต่อแล้วกันนะคะ ปึ๊บนี่ เพราะว่าเราต้องไปฆ่าไอ้ตัวนั้นไง แล้วก็เรามีสมุดนี่ไง เวทมนต์ด้วย โอ้ เอาอันนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าอันไหนมันดีนะบุ๋มก็แบบไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวก enchant สักเท่าไหร่ โอเค ปรากฏว่ามัน enchant ไม่ได้นะคะทุกคน ไปไม่เป็นไร เรารีบรีบไปตะลุยนรกกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ก่อนที่มันจะค่ำเราเก็บไว้ก่อนก็ได้ อันนี้เป็น night vision นะคะ ไม่เป็นไร หาอาหารไปให้เยอะที่สุดแล้วกันตอนนี้ โอเคค่ะ ไปพร้อมแล้ว โอ้โห อาหารนี่ก็ลดไวเกินนะคะ เฮ้ย ชืบอ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ปรึม อุ๊ย โอ้ ตอนนี้เราก็มาโผล่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพวกซอมบี้มันมาด้วยเนี่ย มุกใส่มันเดินหลงเข้าไปในประตู Nether นะคะทุกคน มาโผล่ที่เดียวกันเลย โอ้โห โอ้โห พวกแก ทำไมมาเจอหน้ากันอย่างนี้ อือหือ โอเค เดินนี่ก็แบบอืดๆหน่อย อันนี้คือทางที่เราไป เจอปราสาท Nether นะคะทุกคน โอ้ แก๊สสวัสดีจ้า โอ้ ทางนู้นไง ตรงข้ามกัน มาผิดทางกันทุกคน โอ้ยหาไม่ละเธอ กลับไปกลับไปมันผิดทางมันต้องเป็นทางนู้น โอ้โหสวัสดีแก๊ส แกไม่เห็นเราใช่หรือไม่ เรารู้ เฮ้ยเพื่อน ไปไป อือหือ อาหารนี่ก็ลดเร็วเกิน ไม่ใช่หรอกวิ่งด้วยนะคะ ลงตรงนี้ โอเค อุ้ยตาย อือหือ ไปแล้วโอ้โหข้างล่างก็ไม่ค่อยน่ากลัวเลยเออหือไม่ค่อยจะเจ็บเลยแป๊บหนึ่งกินข้าวก่อนเออกินสเต็กก่อนโอเค ไปค่ะ จืดดืดดืดอุ้ยแต่นี่เกือบตกไปแล้วโอเค รีบๆไปให้ถึงปราสาทเนเธอร์นะคะเพื่อจะได้ หาสิ่งที่เราต้องการ ฮัลโหลตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย Nature Nature <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> Nature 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 เป็นทางนี้นะจ๊ะโอ้โหฝั่งไหนดีกว่าเนี่ย มันมีสองฝั่งอะทุกคนตรงนี้สามารถเราลัดเลาะไปได้ปะ ไปโผล่ตรงนู้นเนี่ย เอิมรู้สึกว่าตรงนี้เราไม่น่าจะมาเนาะ มาทำไมให้อายบ้านนาโอ้โห ข้างล่างนี่ก็ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะคะทุกคนเออ เจ็บไหมล่ะซาร่าจึ๊บโอเค ไปไปโอ้โหแสงไฟนี่ก็แสบตาเกินชึบชึบโอ้ยยังเห็นฉันอยู่เหรออีเกียดป้าโอ้โหมาแล้วค่ะทุกคน สงสัยต้องตกกลับบ้างละฟริงเอ้ยโอ้โหตีไม่โดนด้วยเอาใหม่เอาใหม่ฟิวโอ้โหเอาใหม่สิฮะ เออโอ้โหเปื้อน อืม เอ้ามันไม่โดนว่ะไม่เป็นไรเราไม่เล่นเลยดีกว่า <laughs> รีบไปดีกว่าโอ้เล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ชื่อชื่อดือดือชื่อดือดือดือจืบปั๊บอ่ะปักทอดให้หน่อย ทางนู้นนะคะ โอ้โหเสียวมากเลยแบบนี้ <laughs> อ่ะไปต่อชึบ โอเคแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ไปยังไงต่อคะเนี่ย ไปอย่างนี้เหรออ้าว วัดโอ้นู่นไงเจอแล้วหาตั้งนานอีน้อยปราสาทเนเธอร์น้อยๆของเรา ทุกคนเห็นหรือไม่นี่เลย อ่ะฮะลงไปดีกว่าค่ะ ต่อไปเราต้องไปฆ่าตัวไอ้นั่นนะคะอีกแล้วลืมชื่อ มันอยู่ไหนกัน เราต้องลงอันนี้ระบุ่มเอาหมดแล้วนะคะเพราะว่าตอนนั้นมา แล้วแบบว่าได้อะไรกลับไปเยอะมากทุกคน ภารกิจต่อไปของเราคือตามหาอีตัวสีทองทองนะคะแล้วก็ฆ่ามันซะ เพราะว่าเราจะได้ไอ้นั่นกลับไปทำหม้อปรุงยาไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละทุกคน <laughs> โอ๊ยจำชื่อไม่ได้เว้ย มันน่าจะอยู่ข้างบนปราสาทนะคะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันทางไหนก็ไม่รู้
ทางนี้ก็สิ้นสุดแล้วเนาะไปค่ะ กลับไปมันต้องเจอแล้ววันเนี้ย คือเรามาเพื่อที่จะได้มันกลับไปไม่ใช่ได้มาแบบตัวเปล่าๆแบบนี้ไม่เอานะเธออืมฝั่งนี้ไม่โอเค มันน่าจะอยู่บน
ดาดฟ้านะคะ นี่ไงพูดถึงก็เจอเลยนะคะ สวัสดีหนู จะบอกเออว้าโดนโดนซอมบี้ไม่เอาซอมบี้เราเราขอโทษไม่เอาอย่ามาฆ่าเราสิแกเราขอโทษ นี่ตัวที่เราต้องการฟริงนี่ได้มาแล้วหนึ่งแท่งค่ะ ไหนดูสิฝั่งนี้จะมีอีกหรือเปล่าฮัลโหล มันอยากเห็นสเปาของมันนะคะถ้าหากเจอสเปานี่คงแบบ ฮาเลยนะหาไม่ยากเลยค่ะทุกคน โอ้โหปราสาทนี้ก็ไม่ได้เล็กย่อยๆโอ้โหนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทุกคน เจอแล้วค่ะ จุ๊บไม่มาเร็วเว้ยมาเร็ว จุ๊บ อย่าโอ้โห เจ็บมาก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  ถอยแป๊บนึงถอยแป๊บนึงขอตั้งหลักหน่อยโอเค มาพร้อมแล้วลุย เฮ้ยจิ๊บ อืมสองตัวเลยสองตัวเลย ฟับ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 โอ้โหตายยากอยู่นะโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยเกิดอะไรแล้วเกิดอะไรแล้วอือหืออือหือมาเลยลูกโอ้โหมาเลยค่ะมาเลยโอ้โหอย่าห้าวนะบุ๋มอย่าห้าวโอ้โหโดนไฟเผานี่ไม่ใช่ธรรมดาขอสักสิบแท่งก็ได้อะ โอ้โห โอ้โหไม่เอาน้ำมาด้วย เดี๋ยวลงไปแป๊บนึง ขอตั้งหลักก่อนค่ะตอนนี้ได้มาแล้วนิดนึงนะ ประมาณสามอัน สามอันแค่นั้นแหละ ตัวนี้ขอกลับไปสักสิบอันแล้วกันมาทั้งทีต้องเอาให้คุ้ม เฮ้ยจิ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งค่ะ อ้าวไม่ได้เหรอทำไมไม่รอบเลยซาร่าอ่ะรอตรงนี้เลยกัน มาเร็วเกิดมาสิเกิดมาสิเจ้า จะเกิดหรือไม่ ฮัลโหล อืมนั่งอยู่คนเดียวมันก็จะเงาๆหน่อยนะ โอเคถอยหน่อยเผื่อมันเจอเรานั่นไงเห็นไหมพอเราถอยปุ๊บมันก็เกิดปั๊บเลยนะคะทุกคนปั๊บสองตัวเลยเหรอสองสองตัวสองตัวต้อง drop โอเค drop ตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ drop ไหม drop โอเคได้เป็นห้าแล้วค่ะใกล้แล้วใกล้ละโอเค เกิดไหมเกิดไหมเกิดยังเกิดยังโอ้โหความรอมันเกิดนี้อ่ะเก็บเห็ดรอแล้วกัน <laughs> มีใบอนุญาตยังไงเก็บเห็ด ฮัลโหลเกิดยังคะ
ยังใช่ไหมอ่ะนั่งรอยืนรอเลยอ่ะ มามาเซ่ อืม <laughs> มาแล้วค่ะหนึ่งตัว หนึ่งตัวโอ้ตายโอ้โหเจ็บนะลูกโอ้อย่าทำอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนั้นหัวใจฉันทนไม่ไหวอ้าวไม่ drop ด้วยนะ แม่ใจร้ายใจดำอ่ะว้ายคุณรัวลืมเห็นขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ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  ได้มาอีกหนึ่งแท่งภารกิจเราอีกสี่แท่งโอ้โห โอ้ย โอเค เลือดเต็มละพร้อมค่ะ โอ้ยรีบ drop เถอะรีบบอกมาเถอะ รออยู่อันนี้อันนี้ก็อย่าโอเค แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย อืมรอค่ะรอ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  โอ้ my god รอนี้รอแบบจ้องมองนะคะทุกคน เกิดได้ยังอ้ายตายแล้วลืมดู อะไรของบุ๋มเนี่ยโอเคตกใจกันหมดเลยมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอตัวเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะอะไรงี้เหรอได้มาอีกหนึ่งอันค่ะรอต่อไป กลับบ้านครั้งนี้ต้องได้ไปเยอะนิดนึง มันน่าจะมีกรงที่มันเยอะกว่านี้นะทุกคนว่าไหมแบบมัน drop ทะเลเยอะอะไรเงี้ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้โหเจ็บนะเจ็บนะ drop ไหมเนี่ยอ้าวไม่ drop อีกแล้วว่ะ โชคใจใหญ่ๆอ่ะอยู่ตรงนี้เลย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอจะเกิดบ้างไหมเอ่ย <laughs> จึ๊บเดี๋ยวนะขอวางอันนี้ก่อนโอเค อ๋อมาแล้วหนึ่งตัวสวัสดีจ้า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลค่ะฮัลโหล ฮัลโหล โอเคได้เอ้าทำไมไม่ drop อ่ะ ยังไม่ได้แค่เจ็ดอันทุกคน โอ้ยสองตัวเลย สามตัวเนี่ยโหโชคดีโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่เนี่ยโอเค เออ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 อือหือ โอเคได้มาแปดสามตัว drop แค่อันเดียวทุกคน อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูกคะ ขี้เกียจฆ่านะบางที เฮ้ เดือดกินขนมปังชั่วคราวไปค่ะตอนนี้ อาหารเริ่มจะหมดละ รับยังอ้าวยังไม่เกิดอีกรอซาร่า ทำไมให้เกิดดีๆฮะ โอ้ชอบมากเลยความรู้นี้สิหนึ่งสองสามทุกคน สนุกค่ะสนุกสนุกการขุดมากแบบนี้
อ้าวเกิดมาแล้วเราสองตัวยังไม่ทันตั้งตัวเลยแป๊บหนึ่งสิ ว้ายเจ็บเจ็บเจ็บ หิวไม่ใช่แล้วหรอโอ้โหมาแล้วค่ะมันมาแล้ว แต่ดำทดำโมแบบซิกแซกแกยิงไม่โดนฉันหรอกเออเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย แป๊บหนึ่งหาแป๊บหนึ่งขอถอยตั้งตัวก่อนนิดนึง โอเคมามาต่อ มาเร็ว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  ตัวเดียวจะได้กลับบ้านแล้วเนี่ยฮะโอเค อุ้ยไทย drop ให้อีกตัวนึงแถมเหรอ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  โอเคได้มาสิบเอ็ดอันแต่มันเป็นเลขคี่อ่ะไม่ชอบขออีกหนึ่งตัวนะคะให้มันเป็นเลขคู่ <laughs> มามา พร้อมละฉันพร้อมพร้อมมากตอนนี้ พร้อมบวกมากค่ะ รอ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  เกิดหรือยังโน ฮัลโหล เฮ้ยฝั่งนู้นไม่เป็นไรใช่ไหมหวังว่าอีซอมบี้มันคงจะเลิกแบบอาฆาตแค้นแล้วนะ <laughs> ไม่น่าไปตีโดนมันเลย อันนี้ก็ไม่เกิดเป็นสักทีนะเอ้ย ขี้เกียจรอแล้วนะซาร่า เกิดเซ่จะเกิดไม่เกิดฮะ อ้าวเกิดแล้วบนบนอยู่เกิดแล้วเหรอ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 นำมาอีกหนึ่งค่ะอ้าว บอกแล้วว่าไม่ชอบเรียกขี้ทำไมต้องเกิดมาเยอะเลยฮะ อ้าจะตายจะตายบุ๋มจะจะตายยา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 โอ้พอแล้วค่ะกลับบ้านพอจบ ปิดจ็อบ <laughs> เยอะเกินละเยอะเกินละ ไปกลับบ้านเรากันเถอะ อืมประเด็นต่อไปคือ เราจะแบบว่า <laughs> เราจะกลับยังไงให้มันถูก <laughs> กลับถูกไม่เท่าไหร่นะคะเราเราลงมาจากตรงไหนแค่นั้นแหละ ไม่น่าจะยากเนาะ น่าจะเดินไปข้างหน้าตรงนี้แล้วก็ตรงไปประมาณตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้หรือเปล่า ง่ายขนาดนั้นเลยหรอ น่าจะง่ายแบบนั้นนะคะทุกคนไป ถ้าทำอืมไม่ใช่ทางนี้นี่ เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่ทางนี้ แต่มันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันแถวนี้นะอุ้ยตาย อย่าตกนะ อืมมันน่าจะมีท็อตเอ้ยนี่ไง เจอท็อตละ ตรงนี้เป้านี่ไงคะทางนี้ เอ้าใช่เหรอ งงแล้วเนี่ยงงละมันก็ตรงนี้ก็ถูกต้องแล้วนี่โอเคแค่หันผิดทาง <laughs> ไปค่ะกลับบ้านเราแล้วรออยู่ ชืบชืบชืบ ทางไหนทางนี้ทางนี้โอเค ปึ๊บปึ๊บ ชึบ จะไม่ตีเราใช่ไหมเฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะแก โอเค วิ่งไปให้ถึง วิ่งพี่ตูนค่ะ ไป ดื้อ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  Enderman เจอ Enderman แล้วแบบ อยากโดน อยากได้ อยากโดน โอ้โห Enderman Enderman ใจเย็นๆ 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 โอ้โห ไปหาเรื่อง Enderman เถอะฉัน โอ้โห ไม่เอา โอ้โห โอ้โห อย่าตาย โอ้ ไม่ได้อะไรเลย Enderman นี่ก็ไม่ drop เนาะ อุตส่าห์นึกว่าจะได้แบบไอ้นั่นหน่อย Ender Pearl ทุกคน ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไปกลับบ้านดีกว่า Pigman ตัวน้อย Pigman ชื่อตัวน้อยใช่ไหม น่ารัก ไป ไปต่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย มาแวะชมจุดน่าสนใจ น่าสนใจ <laughs> อะไรเนี่ยพูดก็ผิดแล้วค่ะทุกคน กลับบ้านกันเถอะนะ โอ้ย นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงสะพานตรงนี้เรานะคะ ก็ไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าจะถึงบ้านเสียที <laughs> โอ้นั่นไง เจอแล้วค่ะประตู ทางกลับบ้านที่น่ารักที่สุดของเรา ตอนนี้รีบกลับบ้านเลยดีกว่า <laughs> คิดถึงบ้านมากค่ะทุกคน เอ่ม ใครอยากให้บุ๋มสร้างบ้านหลังใหม่อีกก็กดไลค์กันเยอะแล้วกันเนาะ ลองคอมเมนต์ดู เผื่อบุ๋มแบบอยากจะเบื่อๆอีกก็แบบอาจจะมาสร้างเพิ่มในแมปก็ได้นะคะ เพราะว่าเล่นจบแล้ว ไม่รู้ว่าอาจจะเล่นไม่จบก็ได้ <laughs> ดูก่อนเพราะว่าแบบไม่รู้จะทำอะไรในซีรีส์แต่ละซีรีส์จริงๆนะ เออ ถ้าหากบุ๋มไม่มีอะไรทำอาจจะแบบว่าเปิดโปรเจกต์ใหม่แล้วก็ ไม่รู้อะดูก่อนนะคะ ว่าจะอาจจะเปิดไหมหรือยังไง ต้องรอดูนะคะ เพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีอะไรทำไง บุ๋มแบบเล่นแบบ เออ เข้าใจไหมแบบคนเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคน <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็นแล้วก็แบบหาของไม่ค่อยเก่งแล้วก็ ยังไงอะสร้างฟาร์มไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ บางทีก็ท้อนะ แบบทำไมฉันไม่เปิดโปรเจกต์มันแบบสร้างเมืองอะไรอย่างเงี้ย มันคงจะง่ายกว่าเพราะว่าบุ๋มแบบเป็นสายสร้างอะไรอย่างงี้นะคะ เฮ้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห แต่เราก็จะพยายามเล่นให้มันได้ไกลที่สุดนะคะทุกคน แบบเอาเป็นว่าแบบพยายามแบบหาทางไป ดี เอ็น ให้ได้อะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค กลับมาแล้วค่ะทุกคน มา เรามาทำหม้อปรุงยากันเลย ภารกิจเราจะ complete วันนี้แล้วค่ะ ตึ๊ดได้มาเร็ว ต่อไปแล้วก็เอาเหล็กที่เรามีนะคะเห็นละ เหล็กที่เราเผาไปไปทำหม้อปรุงยาต่อ จึ๊บ นี่ ต่อไปก็ใช้กระจกนะคะ ต้องเป็นทรายใช่ไหม กระจกบล็อกนะคะ อืม เอาทรายเผาก็ได้ โอเค ทำเป็นขวดแก้วนะคะ เออ ไม่ใช่สิบ้านเรามันต้องเผา <laughs> หล่อนละ เอามาเผาตรงนี้ โอเค ต่อไปแล้วก็ไปเก็บ อีเห็ด Nether มา ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ มีเยอะอยู่ โอเคไหม นู่นนะคะ ในฟาร์มตรงนู้นก็เยอะมากเลย รู้สึกว่า เอ็น พี ซี นี่มันจะขยันปลูกไอ้แครอทมากนะคะทุกคน โอ้ย จากฟาร์มข้าวกลายเป็นฟาร์มแครอทละ สงสัย อี พี หน้าก็อาจจะต้องมาสร้างฟาร์มเพิ่มนะคะ แล้วก็เอา เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งไปอยู่อีกฟาร์มหนึ่งเพราะว่ามันมันมีแบบยังไงอะไรอันไหนมันเก็บเกี่ยวเร็วมันก็จะเอามาเก็บเกี่ยวแล้วก็ปลูกไอ้นี่ลงไปเยอะนะคะเห็นไหมอันนี้มันโตไวกว่าข้าวเลยทุกคน โอ้น่าเก็บยังไงอ่ะเก็บไปเลยก็ได้อ่ะ มันน่าเก็บค่ะดูสิเป็นสีแดงแบบอื้อหือน่ารัก โอเค เดี๋ยวปลูกคืนห้า ชึบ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 อื้อหือความปลูกนี้ มันจะสโลว์นิดนึงอะนะ ปึ๊บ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 เรียบร้อยค่ะ อุ้ยชื่ออย่าโดดสิโอเค อย่าบอกว่าอย่าโดดบุ๊ม ไม่ฟังกันเลยนะบุ๋มบี้คุยกับตัวเอง โอเคได้มาหกอันพอหรือยังนะดูก่อน ทำเป็นแก้วอ่ะพอละโอเคต่อไปก็เอาถังนี้มาวางเราควรจะไปทำห้องสำหรับปรุงยาต่างหากไหมนะคะ โอเคไม่เป็นไรเราทำเป็นห้องตรงนี้ก็ได้นะคะมันยังว่างอยู่เราก็วางตรงนี้ไปโอเค แล้วก็อืมขี้เกียจไปตักน้ำมาทุกคนเดี๋ยวขอทำไอ้นี่ใหม่ก็ได้อะ ปั๊บ bucket มา แล้วก็ใส่น้ำนะคะปึ๊บนี่ มาแล้วจ้า ก็เอาน้ำมาเติมนิดนึงฟาบ แล้วก็เอาที่ปรุงยาของเรามา ตรงนี้แล้วก็เอาเป็นว่าเออ เราเอาโต๊ะคราฟขึ้นมาด้วยดีกว่านะคะ โอเคตรงนี้ก็อุดไปด้วยหิน นี่เลย ฟับ แล้วเราก็มาวางตรงนี้แทนเดี๋ยวนะ โอ้ยอยู่ยากแล้วเนี่ย เราควรจะไม่ทำตรงนี้เนาะเอาใหม่สิ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ต้องวางดีๆดีๆก่อนนะคะทุกคนเอาเป็นวางตรงนี้แทน ปึ๊บแล้วก็มี โต๊ะคราฟ ฝั่งนี้เราไว้ยืนดีกว่านะคะแล้วก็ตักน้ำมาค่ะ เตรียมที่จะปรุงยาแล้วเนี่ยแต่ยังไม่มีของเท่าไหร่เลย ฟึบ แล้วก็เอาแก้วอันนี้มาใส่น้ำ อ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ อย่างนี้ชึบ แล้วก็เออ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาไม่ใช่มันต้องข้างในนี่สิ เฮ้ยเอาโต๊ะปรุงยาลืมวางได้ไงเนี่ย ก็อันนี้เป็นการมือใหม่หัดปรุงยานะคะ แล้วก็จะใส่ไอ้นี่เอาไม่ใช่อ๋อมันต้องเป็นลูกไฟอะนะ ได้ละชึบ อุ้ยชึบ แล้วก็ใส่ไอ้นี่เข้าไป อ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขวด ที่มีน้ำอืม <laughs> คนมันเล่นไม่เป็นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ขวดเปล่าเหรอ โอเคได้แล้ว น่าจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะคะ มั่วนะเนี่ยนี่คือการทำมั่วจริงๆ ขอดูก่อนมันจะได้ไหม ไม่เคยปรุงยานะคะเกิดมา เฮ้ย มาแล้วค่ะทุกคน พร้อมปรุงยามากแล้วตอนนี้ ต่อไปเราก็ หาอะไรที่มันแบบว่าเป็นแครอทปะน่าได้ น่าจะได้นะ อันนี้คือไม่รู้เป็นยาอะไรนะคะทุกคน อ้าว ไม่ใช่เหรอ มันทำยังไงล่ะเนี่ย มันต้องใช้ ทองเยอะๆใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปเอาทองที่เรามีนะคะ แป๊บหนึ่ง ทอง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 อยู่ไหน ทองค่ะไม่ใช่แอปเปิลทอง ทองอยู่นี่ อ่ะ หนึ่งอันมันจะละลายได้ปะเนี่ย ได้เก้าอันเลย โอเค น่าจะถูกต้องแล้วแหละ อันนี้คือไปดูตารางครับ ครับปรุงยามานะคะ มันจะได้เป็นยาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ปึ๊บ นี่ ต่อไปแล้วก็ ใช้ อันนี้ใช่ไหม กับอันนี้ อ้าว เก้าอันไม่ใช่แบบนี้สิ มันต้อง มันใช้แปดอันหรือเปล่าทุกคน เอ่อ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเค ได้โกลเด้นแครอทมา ต่อไปลองปรุงต่อนะคะ อือฮึ ไหนดูสิ จะได้อะไรออกมาคะทุกคน อ้าวได้แล้วทุกคน นี่คือการปรุงยาครั้งแรกของบุ๋มเองนะคะ มันคือ Night Vision หรือว่ายามองกลางคืนนั่นเองนะคะ ลองกินดูก่อน ฟริง โอ้โห แบบเราก็ลง shader นะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะคะ เห็นไหม ท้องฟ้าก็จะสว่างขึ้นทั้งที่ตอนนี้ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะทุกคน ภูมิใจกับตัวเองจริงๆเลย นี่คือการมือใหม่หัดเล่นนะคะทุกคนก็ <laughs> เนาะ โอเคนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย